ทางวัสดุภัณฑ์คอนกรีตก็จะมีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพอยู่แถวพุทธมณฑลสายสองแต่ว่าโรงงานเราอยู่ที่กำแพงแสน ทางโรงงานเราก็มีแท่นผลิตทั้งหมดเก้าแท่นใหญ่ๆครบวงจรเราหล่อเป็นเป็นโรงหล่อเสาเข็มที่ผลิตได้ห้าร้อยถึงหกร้อยคิวต่อวัน มีช่างมีวิศวกรคอยควบคุมงานตลอดครับก็คือมั่นใจใน คุณภาพของเราได้ครับงานหลักๆของเรา ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเป็นหมู่บ้านเราก็จะทำพวกคิวเฮาส์พฤกษาแลนด์แอนด์เฮาส์และตอนนี้งานที่เราเข้ามาเยอะก็จะมีเขาเรียกเข็มเขื่อนเราก็จะทำกับพวกชลประทานสเปคมันสูงมันใช้เหล็กเยอะมันใช้ความคงทนเยอะเพราะว่าก่อนที่เราจะส่งเนี่ยเขาจะส่งทางตัวตัวแทนของเขาเนี่ยมาตรวจเลยว่า กำลังอัดเราได้ไหมคือเขาจะเอาของเนี่ยหนักๆเนี่ยมาวางทับเลยแล้วดูว่าเสาเข็มเราเป็นอะไรไหม คืออันนี้มันคือมันเลยจำเป็นนะที่ต้องใช้ปูนอินทรีดำเพราะว่าปูนอินทรีดำเนี่ยใช้ความแข็งแกร่งมันทำให้ความแข็งแกร่งของเสาเข็มเนี่ยมันแข็งแกร่งเราเทปูนลงไปในแท่นหล่อผลิตเนี่ยมันจะแข็งตัวเร็วมันสามารถทำให้เราถอดแบบได้เร็ว อันนี้ก็คือมันก็ง่ายต่อการทำงานครับเรื่องของ after sale เรื่องของเซลล์ที่เข้ามาดูแลเรื่อง มีความร่วมมือกับทาง เอส ซี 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 ก็คือมีการจับมือกันคือทุกเดือนก็จะมีทางช่างของของปูนอินทรีเข้ามาดูแลเข้ามาดูคุณภาพเสาเข็มเข้ามาดูคุณภาพของแพลนว่าปูนใช้ได้ไหมมีคุณภาพไหมเราทำความร่วมมือกันมาแล้วก็มีการประชุมกันทุกเดือนนะฮะ